ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ คุณจะได้เดทกับใคร สำหรับนะคะ คนที่อาจจะเข้ามาทำให้เรานะคะได้มีความสุขในชีวิตหรือว่าได้ทดลองการเดทนะคะ การไปเที่ยวการไปทำอะไรสักอย่างร่วมกันกับใครบางคนนะคะ ก็มาดูกันในกองนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดที่อยากจะหาคู่ในอนาคต หรือคุณนะคะจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว ก็แอบมาส่องได้นะคะว่าคุณอาจจะได้ไปเดทกับแฟนในสถานที่แบบไหนหรือว่าบรรยากาศแบบไหนนะคะ แล้วก็นะคะเช่นเคยทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ดูไว้เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมทำสมาธิก่อนเลือกกองไพ่ทุกครั้งนะคะ จะได้ตรงกับตัวของคุณมากที่สุด แล้วก็ลงไปดูที่ Time Stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาที่ Facebook minerva Tarot ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณจะได้ไปเดทกับใครนะคะ เขาจะเป็นคนแบบไหน สถานที่ในการเดทและก็บรรยากาศนั้นจะเป็นเช่นไร ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อคุณจะได้เดทกับใครสำหรับตรงนี้นะคะ เราก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดนะคะ แล้วก็คนที่สถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน หรือแม้แต่คนที่มีแฟนแล้วก็ลองมาส่องดูนะคะว่าคุณจะได้เดทกับแฟนของคุณในรูปแบบไหนกันบ้างสำหรับนะคะ คนที่คุณจะได้เดทด้วยเนี่ย เขาคนนั้นคือใครอุปนิสัยลัคนาราศีนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เป็นคนที่เอออาจจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันมาก่อนหรือเปล่านะ มันเหมือนกับว่าเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนที่เคยคุยเคยดีลกันไว้ก็ได้ เป็นคนที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่
เป็นคนที่คุณรอคอยเขานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกสื่อถึงเขามากๆเลยนะ อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาห่างหายกันไปสักพัก แล้วก็กลับมานะคะ และความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่กลายเป็นในเรื่องของความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายนะคะ ก็เลยได้ไปเดทกันเนี่ยแหละ สำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานธาตุน้ำขึ้นมาค่อนข้างจะเข้มแข็งเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นได้ทางพิจิกกรกฎมีนนะคะ ก็ เอ่อมีความเป็นลัคนาราศีสามอันนี้เนี่ยแหละเนาะ ส่วนอายุนะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณ หรือไม่ก็อายุมากกว่าคุณมากๆไปเลยนะคะ แบบ ห้า ปี สิบ ปีประมาณนี้นะคะ และนะคะสำหรับสถานที่ในการเดทกัน อาจจะเป็นนะคะสถานที่ที่แบบเป็นตลาดนัดหรือว่าเออเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้นะคะ ที่มีผู้คนค่อนข้างจะเยอะ เป็นสถานที่ที่คนไปถ่ายรูปไปเอ่อโพสท่าถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ เหมือนมันมีที่จัดฉากสวยๆให้ถ่ายรูปกันน่ะ แล้วก็อาจจะมีโมเมนต์ในการไปดื่มไปกินนะคะ ไปในร้านอาหารนะ แล้วก็นะคะเป็นในเรื่องราวของการเหมือนไปนั่งคุยกัน ไปนั่งแบบอยู่ในร้านอาหารที่มีพื้นที่ค่อนข้างจะสบายๆนะคะ ไม่ได้แน่นหรือว่าเป็นร้านที่ มันค่อนข้างจะมีความ ไพรเวท ความส่วนตัวอยู่นะ เออ แล้วก็นะคะสำหรับสถานที่เดทก็คงจะประมาณนี้เนี่ยแหละ เป็นการไปเที่ยวไปช็อปไปกินไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศของคุณกับเขาในการเดทนะคะ อาจจะเรียกได้ว่ามันมีกลิ่นไอที่ค่อนข้างจะฟุ้งฟิ้งมโนไปไกลถึงขั้นแบบคุยกันเรื่องการแต่งงานมีลูกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ คุณกับเขาอาจจะคุยกันเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของอนาคต ว่าต่างคนต่างคิดยังไงนะคะ ต่างคนต่างมีเป้าหมายในชีวิตแบบไหน ไปด้วยกันได้หรือเปล่านะ มีอะไรที่แตกต่างกันไหม หรือว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อาจจะคุยไปถึงเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องของเรื่องราวในวัยเด็ก เรื่องราวในอดีต ที่มาที่ไปของแต่ละคนนะคะว่ามีเรื่องราวยังไงกันมาบ้างตั้งแต่หายกันไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนเป็นการพูดคุยที่ไม่ได้ถึงขั้นดูหวานแหววอะไรขณะที่เป็นการเฟิร์สมากมายนักนะ แต่มันดูดูเหมือนมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันไปในถึงระยะยาวได้ แล้วก็มองหาอะไรที่มันคล้ายๆกันอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะเข้ากันได้ ในอนาคตนะคะ ก็เลยเหมือนกับบรรยากาศในการเดทมันก็เป็นอะไรที่ดูแล้วก็สบายๆนะคะ เรียบง่ายแล้วก็พูดคุยกันแบบผู้ใหญ่นะ อารมณ์จะไม่ได้มีโมเมนต์งองแงงงงงิงอะไรแบบเด็กๆแน่ๆนะคะ ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่ ค่อนข้างจะเป็นการเดทที่มีความเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะคะ และสำหรับสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกกับคุณนะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับ passion ของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นเหมือน เอ่อ เป็น soulmate เป็นคนที่ถูกลิขิตให้มาเจอกันนะ มันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณเนี่ย มันมีอะไรที่พิเศษนะคะ มันมีการตื่นรู้การเข้าใจชีวิตมากขึ้น บางคนอาจจะเข้ามาทำให้เขาเออเหมือนเข้ามาทำให้กันและกันนะคะ ได้มีการเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต แสวงหาสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไปในทิศทางที่ตัวเองชอบมากขึ้น เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของกันและกันนะคะ และก็สำหรับไพ่คำพูดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากจะจีบนะ ไม่อยากหยุดอยู่แค่นี้ แล้วก็แอบเคลิ้มไปไกลนะคะ บางทีเขาเองอาจจะแอบฝันถึงคุณอยู่มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ กว่าที่จะมาเดทกันได้เนี่ย คงจะแบบเหมือนกับว่าเขาเองนะคะ ก็มีความรู้สึกปรารถนาในตัวคุณ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย รวมทั้งเก็บไปฝันเก็บไปเคลิ้มนะคะ เก็บไปคิดต่างๆนานานะคะว่าถ้าหากมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นบรรยากาศแบบไหน อยากจะจีบอยากจะให้คุณนะคะมาเป็นคนพิเศษของใจนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีไฟปรารถนานะคะ ที่ลุกโชนมากเลยนะคะ ในการที่อยากจะทำความรู้จักอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วก็กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เปรียบเสมือนพรหมลิขิตนะคะ สำหรับความคิดของเขาคนนั้นที่มีกับคุณนะ เขาอยากจะบอกว่าคุณนะเป็นเหมือนพรหมลิขิตของเขานั่นแหละนะคะ และก็นะคะทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่บอกว่า เอ่อ เรื่องราวของคุณนะคะ ในการที่คุณจะได้ไปเดทกับใครคนนั้น ซึ่งคุณเองนะคะอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนเก่านะคะ ที่รีเทิร์นกลับมา หรือว่าเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้เจอกันในรูปแบบความสัมพันธ์ความรัก แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็กลับมาใหม่นะคะ ก็ได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และก็นะคะทั้งหมดนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นการเอ่อดูดวงนะคะล่วงหน้าเอาไว้เผื่อว่าสายโสดหรือว่าไม่โสดอะไรต่างๆนะคะ ก็อาจจะได้รู้นะคะว่าในอนาคตข้างหน้านี้คุณกำลังจะได้เดทกับคนแบบไหนสถานที่บรรยากาศยังไงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองในหัวข้อ คุณจะได้เดทกับใครนะคะ ก็จะมาเช็คกันดูนะว่าในอนาคตที่จะถึงนี้จะได้ไปเดทกับใครกันนะ เขาคนนั้นนะคะจะมีลักษณะนิสัยลัคนาราศียังไงนะคะ คนคนนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเป็นคุณพ่อนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้ปกครองค่อนข้างจะสูง อาจจะเรียกได้ว่านะคะ เป็นผู้นำครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ดูแลคนอื่นๆในบ้านนะคะ ตัวของเขาเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักความยุติธรรม ความเท่าเทียม เป็นคนมีเหตุผลในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ เขาอาจจะมีความผูกพันกับผู้หญิงหรือว่าคุณแม่ของเขา รวมทั้งนะคะ ตัวของเขาเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ อาจจะเรียกได้ว่าหน้าตาดีพิมพ์นิยมหรือไม่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้จักวิธีการพูดคุยเข้าหาผู้คน มันมีได้ทั้งสองกรณีนะคะ ก็คือคนที่มีอายุที่เยอะกว่าคุณ หรือเป็นคนที่เด็กกว่า แต่ว่าดูภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างจะไวกว่าคนในวัยเดียวกันก็ได้ค่ะ แล้วก็นะคะมีพลังงานของลัคนาราศีเมษนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีตุลพฤษภด้วยนะคะ ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวนะคะของสถานที่ที่จะไปเดทกันนั้น อาจจะเรียกได้ว่านะคะเป็นที่ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นการร่องเรือร่องแพหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะเป็นการนะคะไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นเหมือนกับ เอ่อ การเซตฉากนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเมืองจำลองก็ได้มั้ง ที่มีกระแสน้ำมีแม่น้ำอะไรพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นงานนะคะ งานสังคม งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์อะไรบางอย่าง งานเทศกาลอะไรพวกนี้ค่ะ ที่คุณจะไปในช่วงเวลานั้น ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความแฟนตาซีอยู่บ้างนะคะ หรือมีการแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่บ้าง ในเรื่องของการจะไปในสถานที่นี้นะคะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศ ของคุณกับเขานะคะ ในวันที่ไปเดทนะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับเขาจะได้พูดคุยทำความเข้าใจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมันเคยขัดแย้ง เคยมีปัญหา เคยไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องบางเรื่อง คุณเองอาจจะใช้เวลานี้ในการปรับความเข้าใจนะคะ ในการให้อภัย ในการ support กันและกันให้มากยิ่งขึ้น คุณจะได้ทำความเข้าใจตัวตนของอีกฝ่ายมากขึ้น มีการเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ การเข้าอกเข้าใจ การเห็นใจ การให้อภัย การอยากสนับสนุนดูแลกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ การเดทนี้ช่วยกระชับมิตรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเอง และมันจะเป็นเหมือนการนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้เข้าใจได้เชื่อมโยง ได้มีความผูกพันกันมากขึ้นกว่าเดิม และสำหรับนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เรื่องราวของเขาช่วงนี้นะคะ บางทีเขาอาจจะนิ่งๆ หรือว่าอาจจะเคยห่างหายเคยเงียบๆไปสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขานั้นมีปัญหาในชีวิต หรือว่ามีเรื่องราวที่เขาเองนั้นก็ตั้งอกตั้งใจจะทำมันให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะงั้นนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ผ่านมานั้น มันอาจจะมีการนิ่งเฉย มีการ เดินทางนะคะ ห่างกันออกไปบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นคนไกลที่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกในไพ่คำพูดก็คือ เขาเองก็อยากไปหานะคะ นี่เป็นพลังงานน่าจะเป็นคนไกลแน่ๆเลยนะ เออ แล้วก็เขายังลืมรักเก่าไม่ได้ รวมทั้งยังไม่พร้อมสำหรับการมีความรักนะคะ เออ บางทีเขาเองอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบหรือว่าเจ็บกับความรักความสัมพันธ์มานะคะ มันก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกว่าการที่จะเริ่มต้นกับคุณในทันทีทันใดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากที่เขาจะทำใจ switch off จากคนเก่าแล้วก็มา switch on กับคนใหม่ในทันทีนะคะ บางทีมันอาจจะต้องมีเวลาในการล้างความสัมพันธ์หรือว่าความทรงจำนะคะของเขาก่อน เพื่อให้เขานะคะมีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อให้เขานั้นมีความสามารถในการจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ เพราะงั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเองอาจจะเจอกับคนที่ เคยเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมาก่อน แล้วเขาเองก็ต้องการเวลาในการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ เวลาที่จะลืมคนเก่า ลืมรักครั้งเก่า หรือว่าการนะคะจบกับเรื่องราวเก่าๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าบางทีความเจ็บปวดครั้งนั้น มันอาจจะยังฝังใจและทำให้เขาไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ถึงแม้เขาอยากจะมาหา ถึงแม้เขารู้สึกกับคุณมากมายแค่ไหนก็ตามทีนะคะ บางที อาจจะต้องให้เวลากับเขาในการตัดสินใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลง ความคิดความรู้สึกของตัวเขาเองนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ แต่ที่แน่ๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเดทกับคนคนนี้แน่ๆนะคะ อาจจะเป็นการเดทเพื่อปรับความเข้าใจ เพื่อที่จะได้ให้ในเรื่องของความเข้าใจคนคนนี้มากขึ้นนะคะ เพราะบางทีเรื่องราวเก่าๆที่มันฝังใจเขาอยู่เนี่ย เขาอาจจะไม่มีโอกาสในการได้อธิบายกับคุณ ถึงการกระทำที่นิ่งเฉยหรือว่าเงียบหายของเขานะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ เอาใจช่วยให้ฝ่าฟันก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะ ถึงแม้เขาจะยังไม่พร้อมแต่คุณเองนะคะ เชื่อว่าถ้าหากเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันหรอก ยังไงก็ขอให้ใช้ชีวิตของตัวคุณเองให้มีความสุข จนกว่าสักวันหนึ่งที่ บุญจะจัดสรรให้เราได้อยู่คู่กันในวันที่พร้อม แล้วก็ปลดล็อกจากเรื่องราวเก่าๆ ความทรงจำเดิมๆของคนเก่าๆได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อ คุณจะได้เดทกับใคร ก็มาส่องกันดูนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่นิสัยลัคนาราศียังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คุณจะได้เดทกับคนที่อาจจะมีพลังงานธาตุน้ำนะคะ พิจิก เอ่อมีนแล้วก็กรกฎนะคะ และคุณเองนั้นอาจจะเจอกับคนที่ค่อนข้างจะมีชีวิตที่เอ่อไม่ค่อยคิดเยอะคิดมากอะไรนักนะคะ แต่ว่าตัวตนของเขาเนี่ยอาจจะประสบพบเจอกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตมาค่อนข้างจะเยอะ ถึงแม้ภายหน้าฉากนะคะจะแสดงตัวว่าเป็นคนที่มีความสำราญสบายใจนะคะ แต่ลึกๆแล้วข้างในนะคะ เต็มไปด้วยปัญหาและก็เรื่องราวที่เขาเองนั้นมีเอ่อเรื่องราวความขัดแย้งนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงานชีวิตนะคะ ตัวตนของเขานั้นอาจจะเป็นคนที่ต้องเอาชนะนะคะ อุปสรรคปัญหาฝ่าฟันชีวิต มาด้วยความยากลำบากด้วยพละกำลังของตัวเขาเองนะคะ แล้วลึกๆเขาอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี ด้วยความที่เขานั้นเคยใช้ชีวิตแบบหนักๆเหนื่อยๆ ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ ได้ง่ายแล้วก็เอ่อเหมือนกับรู้สึกถึงอะไรอะความเซนซิทีฟได้ไวนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแบบดูดา ดูซีรีส์ดูอะไรที่มันดราม่าแล้วก็นั่งร้องไห้ไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่เอ่อมีความพยายามกับชีวิต มีความฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา มีความนะคะเอ่อเรียกได้ว่า อาจจะภายหน้าฉากอาจจะดูยิ้มแย้มแต่ภายในนะคะ เต็มไปด้วยขวากหนามนะคะ เต็มไปด้วยมีดดาบที่แทงข้างหลัง เรื่องราวที่เขาจะต้องเผชิญนะคะ อาจจะมีมากกว่าที่คุณเห็น เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เข้ามาทำให้คนที่เขารักนั้น มีความรู้สึกอยากจะทุกข์ใจกับเขาไปด้วยหรอกนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความรู้สึกกับผู้คนรอบข้าง ผู้คนที่เขารักมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ในช่วงวัยของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรือว่ามากกว่าคุณไม่เกิน สามถึงห้า ปีนะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นวัยเดียวกันเนี่ยแหละ หรือถ้าเป็นรุ่นพี่หน่อยก็ประมาณ สาม ปี ห้า ปีไม่เกินนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็สำหรับในเรื่องของสถานที่ในการเดทนะคะ คุณอาจจะได้ไปในสถานที่ที่มันค่อนข้างจะมีความโรแมนติกนะคะ มีความเหมือนกับว่าเป็นสถานที่พิมพ์นิยมนะ อาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับไปยามค่ำคืนนะคะ ไฟการตกแต่งประดับประดาอะไรพวกนี้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดหรือว่าเป็นสถานที่ที่คนชอบไปเดทกันนะคะ รวมทั้งบางคนก็อาจจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับเขาในสถานที่ที่เอ่ออาจจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นห้องนะคะส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เอ่ออยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะมีการแบบกลับมาพูดคุยหรือว่าการนะคะดินเนอร์กันในห้องอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศในการเดทนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนกับการให้ความช่วยเหลือ การให้ความเห็นอกเห็นใจ เอ่ออาจจะคุยกันด้วยเรื่องราวของการเชื่อมโยงทางจิตใจนะคะ ค่อนข้างจะมาก อาจจะเป็นการโอบรับความรู้สึกความเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายนะคะ การพูดเรื่องราวที่เป็นดราม่าของชีวิตนะคะ การแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน และคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายรับฟังเขาซะมากกว่านะคะ เนื่องจากชีวิตเขามีเรื่องดราม่าค่อนข้างจะเยอะมาก และก็นะคะคุณเองอาจจะมีการให้ความช่วยเหลือในการรับฟัง การเห็นอกเห็นใจ การโอบอ้อมนะคะ การคอยเป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับเขาด้วยความรู้สึกของความเมตตานะคะ ความเป็นกัลยาณมิตร ความเอาใจใส่นะคะ และสำหรับสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในการเดทครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ อยู่กับพี่ต้องสตรองนะน้อง อารมณ์แบบว่าจะต้องมีความเข้มแข็งนะจ๊ะ เวลาที่อยู่กับฉัน เพราะว่าทุกอย่างนั้นอาจจะเรียกได้ว่ามีแต่ความวุ่นวายใจ มีแต่การทำงานหาเงิน การใช้ชีวิตค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ เพราะงั้นถ้าหากจะอยู่กับเขาแล้วก็คุณจะต้องเป็นคนที่สตรองมากๆ เป็นคนที่เรียกได้ว่านะคะ มีจิตที่นิ่งและก็เข้มแข็งนะคะ เอ่อ ส่วนไพ่คำพูดนะคะ ก็บอกว่าช่วงนี้ไม่ว่างนะจ๊ะ แต่อยากลองคุยนะจ๊ะ ยังไงก็ กลัวเหมือนกันนะว่าเธอจะไม่รัก บางทีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องจัดการสะสางกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะ การเงินการทองนะคะ การดำรงชีวิตของเขาเอง เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณมากนักนะคะ แต่เขาเองก็รู้สึกสนใจ รู้สึกอยากจะคุย อยากจะพูดคุย อยากจะให้ความโมเมนต์แบบโรแมนติก หรือว่าความรู้สึกรักกันและกันเนี่ยแหละ แต่นะคะ เขาก็กลัวว่าคุณน่ะจะรังเกียจ จะไม่รัก จะไม่สนใจ จะดูถูกดูแคลน หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเขานั้นไม่มีเวลาให้ เขาเองก็มีความกลัว แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะ ตัวเขาเองบางทีอาจจะมีความลับหรือว่ามีเรื่องที่มันละอาใจที่จะเปิดเผยหรือว่าพูดคุยกับคนรักนะคะ เพราะงั้นนะบางทีการอยู่กับเขาคนนี้คุณเองอาจจะต้องยอมรับนะคะว่าคุณจะต้องมีความอดทนความเข้มแข็งมากๆ แล้วก็นะคะคุณอาจจะต้องเปิดใจนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกกับคุณทุกเรื่อง และก็สำหรับเรื่องราวนะคะที่เขามาปรึกษา คุณเองก็อาจจะต้องรับฟังถึงแม้มันอาจจะเออไม่ใช่เรื่องที่มันจะเป็นในแง่บวกหรือว่าเป็นอะไรที่มันมีความโรแมนติกหวานแหววนะคะ ความรักกับเขาเนี่ยอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความเข้มแข็งมากพอที่จะเดินก้าวหน้าไปด้วยกันได้นะ เพราะงั้นเขาก็เลยอยากจะบอกกับคุณเนี่ยแหละค่ะว่าเออฉันเองก็กลัวว่าเธอจะไม่รักนะ แต่ก็อยากจะคุยกับเธออยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ตามที ถ้าเธอไหวแล้วก็ขอให้บอกมานะจ๊ะ เพราะว่าฉันก็สนใจในตัวเธอเนี่ยแหละ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่จะบอกว่าในอนาคตคุณจะได้เดทกับใครคนนี้นะคะ ยังไงก็คงต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าจะต้องสตรองแค่ไหนในความรักครั้งนี้ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ดูเอาไว้เพื่อเป็นอรรถรสในการรับชม และก็การไกด์ไลน์ในอนาคตข้างหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะสำหรับหัวข้อคุณจะได้เดทกับใครสำหรับคนคนนั้นที่มีโอกาสจะได้เดทด้วยกันนะคะ ก็มาดูกันว่าเขาคือใครกันนะ ลักษณะนิสัยลัคนาราศีนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนดูแล้วมีความซ่อนเงื่อนในความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะ อารมณ์แบบว่าเป็นคนที่มีความ เอ่อ เรียกว่า เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่มีคนสนใจเยอะมากๆนะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่เด่นดังในสังคมของเขา หรือว่าเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างที่คนให้ความสนใจตัวเขาค่อนข้างจะเยอะ เป็นคนที่มีความสะอาดเนียบนะคะ เรียกว่าแต่งตัวดีผิวพรรณสะอาดสะอ้านแต่งตัวเป็น ดูแลภาพลักษณ์ภายนอกนี่เรียกว่าเป๊ะเวอร์แล้วก็ไม่ว่าเขาจะหน้าตาดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ แน่นอนว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นคนทันสมัยทันแฟชั่น เอ่อ นำเทรนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่ารู้จักวิธีการคุยการเข้าหาสังคมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เบื่อช่างเลือกนะ มีตัวเลือกเยอะด้วยนะคะ หรือไม่ก็นั่งเฉยๆก็มีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะงั้นนะคะ คุณอาจจะได้ดีลกับคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็อาจจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตานะคะ ที่เป็นพิมพ์นิยมเลยก็ได้นะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าอายุห่างกันตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ดีลกับคนที่อายุไล่เลี่ยกันเนี่ยแหละ ก็อาจจะเป็น สอง ปี สาม ปี ห้า ปีประมาณนี้นะคะ แต่มีโมเมนต์ความเป็นเด็กหรือว่ามีอะไรที่น้อยกว่าคุณนะ อาจจะเป็นในเรื่องของอายุหรือว่าฐานะก็ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของธาตุน้ำกับธาตุไฟนะ ก็เป็นเมษสิงห์ธนูพิจิกมีนกรกฎได้นะคะ และสำหรับสถานที่ในการไปเดทกันนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นการเดินทางซะมากกว่านะ อาจจะเป็นการเดินทางไปด้วยกันในที่ใดที่หนึ่งนะคะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการไปอยู่ในธรรมชาติ หรือว่าการไปในที่ที่เรียกว่า
มีสัตว์นะคะ มี เอ่อ ฝูงสัตว์ หรือว่าอาจจะเป็นสวนสัตว์หรือเปล่านะ อะไรพวกนี้นะคะ ก็มีความ เอ่อ มีพลังงานของการเดินทางนะคะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นที่ที่ผู้คนจอใจอะไรมากมายนัก ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว private แล้วก็ เป็นสถานที่สวยๆงามๆนะคะ อาจจะมีต้นไม้มีดอกไม้อะไรพวกนี้นะ และสำหรับบรรยากาศในการเดทนะคะ เรียกได้ว่านะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมันมีความโรแมนติกอยู่ในนั้นนะคะ มันมีความรู้สึกเข้ากันได้ดีนะคะ มีความรู้สึกถึงการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน
มันเป็นความรู้สึกที่มีความไพรเวทมากๆ มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ มีความรู้สึกเหมือนคุณตัดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ออกไป แล้วก็เหลือกันอยู่แค่สองคนนะคะ จะไม่มีอะไรที่สามารถจะเอ่อเข้ามาขัดจังหวะของคุณได้เลยนะ มันเป็นความรู้สึกของการให้ความรักนำทางอะค่ะ ทำให้ความรู้สึกเป็นเรื่องที่ เอ่อ เหมือนคุณ คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณในเวลาที่อยู่กับเขาคนนั้น แล้วมันก็เหมือนกับทำอะไรไปตามความรู้สึกอะค่ะ ไม่ได้มานั่งคิดว่าจะต้องคิดลุกเก็บภาพลักษณ์ทำตัวให้ดี ทำตัวให้ยังไงอะไรกับคนข้างหน้าเลย มันเป็นความรู้สึกที่โฟลว์แล้วก็ไปด้วยกันได้แบบลื่นไหลมากๆนะคะ เหมือนเคมีตรงกันสุดๆเลยล่ะคู่นี้
และสำหรับสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นโลกทั้งใบนะคะ เป็น the world นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ ความหวังความรู้สึกดี ความรู้สึกเหมือนอยู่กับคุณแล้วมันได้รับพลังงานที่เออมีความสุขในชีวิตนะคะ มีการเติมเต็ม น่าจะเป็นแม่ของลูกหรือว่าเป็นคนที่เข้ามาผูกพันกันได้นะคะ แต่ว่านะคะไพ่คำพูดก็เขาก็อยากจะบอกว่าเขารู้สึกว่าเออคุณเองก็น่ารักนะคะ แต่ว่าเขารับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรักซ้อน เออบางคนนะคะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่มีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณเนี่ยแหละที่เขาคิดว่านะคะ อาจจะมีตัวของคนที่เป็นคู่จริงๆอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็เขาเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยว่าตัวของเขาเองนั้นมีคนอื่นอยู่แล้ว คบกันอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกับคุณแล้วมันเป็นความผูกพันทางความรู้สึก แล้วเขาเองนะคะก็รู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่น่ารัก น่าคุย น่าเข้าหา ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่มันดูแล้ว มันไม่ได้มีกันแค่สองคนนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีรักซ้อนอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าแม่หมอเชื่อว่าถ้าหากเรานะคะ ไปผูกสัมพันธ์กับใครในช่วงเวลาที่อาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในศีลธรรมหรือว่ากรอบประเพณีนะคะ มันก็อาจจะทำให้ยิ่งมีความยุ่งยากคาราคาซังน่าปวดหัว แล้วความรักก็จะกลายเป็นความมึนงงนะคะ ว่าจะต้องเอายังไงต่อกับชีวิต เพราะงั้นถ้าหากเป็นคู่กันจริงๆยังไงก็รอในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆ น่าจะทำให้เรานั้นมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ระยะยาวมากกว่านะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้คุณยิ่งปวดหัวยิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ แทนที่จะหวานนะคะ ก็กลายเป็นหวานอมขมกลืนปนๆกันไป เพราะงั้นการเจอกับใครบางคนในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ก็อาจจะเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อนนะคะ ในสักวันที่คุณกับเขานั้นอยู่ในจังหวะที่สามารถที่จะ
สานสัมพันธ์กันได้นะคะ ช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกว่าก็ได้นะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หากคุณต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาที่ Facebook minerva Tarot ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ